โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะมา channel เช่นเคยนะทุกคนนะก็คือวันนี้ครับผมจะพามากินแบบ เป็นมาม่าเกาหลีแล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี แล้วก็ปลาแซลมอนละกันนะอืมวันนี้ก็แบบพาจะพามากินเลยนะครับงั้นเรามาดูกันเลยนะ แบบแบบตอนที่แบบว่าเราไปกินเลยด้วยกัน <gasps> จุก โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็แบบว่าเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็แบบมีของเต็มโต๊ะอะครับทุกคน มาครับแล้วก็ได้มากินกันเลยนะทุกคนนะ โอเค มาครับทุกคน ก็เป็นอันที่เราเคยกินกันแล้วนะอันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับอันนี้ไม่ใช่มาม่าโอเคนะ อันนี้นะอันนี้เป็นคูณสองนะครับ นำไปไกลๆหน่อยละกัน มาทุกคนเราจะมาเค้ากันหน่อยนะ คนดูดิดูสิ คนน่ากิน ไก่ก็มีนะคนไก่ เค เอฟ ซี นะ โอเคครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอมากินเลยดีกว่า ขอคนสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนโคตรน่ากินทุกคนดูดิโอ้โหโคตรน่ากินนะเอามาเล่นไปโอ้โหโคตรร้อนทุกคนตอนเนี้ย พัดลมก็ไม่เปิดด้วย ร้อนจริงๆเลย มาเลยทุกคนมาเลย มาครับ โอ้โห เป็นยังใหญ่อะครับ พอดีวันนี้ว่างไงพอดีวันนี้ว่างไงครับทุกคนก็เลยมีเวลามากินมาม่าทำจากโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแซลมอนก็มีนะ มาครับทุกคนเรากินคำแรกเลยดีกว่า อืม ไม่อร่อยทุกคน จืดโคตรจืดอะครับ โคตรจืดอะครับทุกคน อย่างจืดเลยไม่รสชาติเลยขออีกคำหนึ่งนะ โคตรจืดไม่มีอะไรเลย แล้วรสชาติก็แบบว่า ไม่มีรสชาติทุกคนแบบมันจืดไปเลยทุกคนรสชาติมันอะแค่นั้นเลยมาครับคนมีแซลมอนด้วยนะ นี่ครับทุกคนมีแซลมอนด้วยนะทุกคนดูนะนี่นะคน มาครับ โอเค thank you เด็กๆโอเคอร่อย อร่อยจริงๆทุกคนเนื้อหมูอร่อยจริงๆ แต่ คลิปนี้เราน่าจะไม่แตะแซลมอนนะเพราะแซลมอนอร่อยเกินไปไงแซลมอนอร่อยโคตรอร่อยเลยน่าจะไม่แตะอีกแล้ว มาทุกคน กินต่อครับ มันจืดทุกคน โอ้ยร้อนมากนะทุกคน เหงื่อแตกเต็มตัวเลย นะครับ จามต่อ
กินเสร็จกวาดบ้านด้วย
เฮ้ยเออรู้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวคนจะเพิ่งดูดิเดี๋ยวเด็กคนภาษาดีครับ รสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยนะไก่ เค เอฟ ซี ไม่พูดเยอะ อันนั้นนะครับทุกคนแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ งั้นงั้นครับ นี่ไม่ดีนะครับมาโอเคนะเผ็ดกว่านะครับทุกคนผมบอกเลย โอเคทุกคน ไม่มีอะไรเลย เล่นไปนายก็หลอกแล้วเนี่ย มาทุกคน ผมไม่พูดแล้ว เรามากินกันเรื่อยๆเลยดีกว่านะทุกคนนะ เอามาดูดูดูนี่ฮะทุกคน มาม่าเกาหลีนะ นี่ครับ สามห่อทุกคนนะ ไปครับ สามห่อเยอะมากทุกคนดูดิ เฮ้ยน้องน้องขอภาพหน่อยครับ ดูนะครับน้อง เร็ว โอ้โห อันเยอะ โอ้ยแสบคิ้วแสบเคิ้วหมดแล้วตอนนี้ มาครับ เฮ้ย โยกทำไมเนี้ย มามา กินหยอก แล้วก็ ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะผมนะก็กินได้อยู่ กินเลยแซลมอนอะ แซลมอนจริงๆนะทุกคนดูนะแซลมอนจริงๆนะนี่นะ ยังยังยังไม่ตายด้วยดูทุกคนดิ้นจริงๆอ่ะแบบคือมันยังไม่ตาย แค่นั้นแหละจบไม่พูดเยอะ มาครับ อันนี้น่าเป็นคำสุดท้ายนะครับช่วงท้ายปีเก่าไปปีใหม่นะทุกคนนะ ก็ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองขอโจรไปขึ้นบ้านนะครับ ก็นึกคิดประสงค์สิ่งใดสิ่งนั้นเป็นด้วยชอบประกอบไปทำแล้วไซขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกประการเทินสาธุกินต่อครับ อืม พี่เดินมาแล้ว ปากแดงแป้เลย โอเค ขอหลังถ้วยแล้วกัน โอเคครับผมมาครับ กดถ้วย ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นายมา channel นะครับทุกคนก็มาคลิปหน้าบ๊ายบาย